ข้อต่อข้องอติดกาวแล้ว เอาออกยาก เราไม่ต้องต้มเลยครับผม ถ้าต้มแล้วเวลาดึงออก มันจะเสียรูปทรงหรือว่าบิดเบี้ยวทำให้ข้อต่อข้องอของเราเสียหายนั่นเองครับ วิธีง่ายๆให้เรานำมาแช่ทินเนอร์หรือว่าน้ำมัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อข้องอครับ เวลาติดกาวแล้วเอาออกไม่ได้ครับ หรือว่าออกยากนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมนำข้อต่อข้องอที่มันติดกาวออก โดยวิธีง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ ของใช้ในครัวเรือนของเราหรือว่าในบ้านเรือนของเราที่เราใช้ทุกวันเป็นประจำนะครับ ก็สามารถทำให้ข้อต่อข้องอของเราหลุดออกง่ายนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปนำข้อต่อข้องอ ออกจากการติดกาวด้วยกันเลยนะครับ
นี่ครับทินเนอร์ 3A นี่นะครับ ในการทำให้ข้อต่อข้องอของเราที่มันติดกาวอยู่หลุดออกง่ายนะครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ เราจะใส่ทินเนอร์ลงไปแบบนี้นะครับ เทลงไปนะครับ เราแช่ทิ้งไว้เลยนะครับ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีครับ รับรองครับคุณผู้ชมครับ กาวที่อยู่ด้านในที่มันติดท่อ PVC อยู่ จะหลุดออกง่ายแน่นอนครับ ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อครบเวลาแล้วครับ 10-15 นาทีนะครับ เราจะมาถอดดูว่ามันจะหลุดออกง่ายไหมครับ ตัวนี้นะครับดูสิครับ บีบเบี้ยวหมดแล้วครับ <laughs> มันไม่ออก เดี๋ยวเราจะมาดูกัน แน่นดูครับกาวครับ หลุดออกหมดเลยครับนี่นะครับกาวหลุดออกแล้วครับ ด้านนี้เหมือนกันครับ แน่นครับแล้วก็ค่อยหมุนแบบนี้นี่ดูสิครับ เป็นกาวนะครับ ติดรอบๆแบบนี้ กาวทั้งนั้นเลยครับนี่ครับยังดีอยู่ครับ รูปทรงก็เหมือนเดิม ไม่บูดไม่เบี้ยว เพราะว่าเราไม่ได้เผาไฟนะครับ นี่ครับ หลุดออกแล้วครับ หลุดออกง่ายๆเลยครับ นี่นะครับ เป็นวิธีง่ายครับ ในการนำข้อต่อข้องอที่ติดกาวออกมาแบบนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเคล็ดลับดีๆ ที่พ่อเพลินมาแนะนำในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม